พระเจ้าทรงสื่อสารกับมนุษย์ทุกคนผ่านจิตใต้สำนึก แต่ข้อความที่พระเจ้าสื่อสารมานั้น คือข้อความใดกันเล่า อะไรคือข้อความที่พระเจ้าพยายามสื่อสารกับเรา อะไรคือความปรารถนาอย่างแท้จริงที่จักรวาลพยายามจะสื่อสารกับเรา ผมค้นหาคำตอบที่มีคุณค่าให้กับชีวิตของพวกเราทุกคน คำตอบที่จะได้รู้ว่า พวกเรากำลังจูนตัวเองกับความรู้ที่แท้จริง เรากำลังค้นพบความลับของจักรวาลที่ต้องเรียนรู้ด้วยตัวเอง จากการปฏิบัติการทางจิตและจากประสบการณ์ของการมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ ซึ่งเป็นสภาวะอันยอดเยี่ยมที่สุดที่เราจะตื่นโพล่งขึ้น เพื่อทำให้เราเข้าใจถึงชีวิตอย่างแท้จริง พระเจ้าส่งข้อความอะไรมาหาเรา เป็นคำถามที่ทุกคนอยากรู้ สิ่งใดกันที่พระเจ้าทรงตรัสกับเรา ความจริงที่เราต้องรู้ก็คือ ความจริงของชีวิต ซึ่งเกิดจากการหล่อหลอมตัวเองกับประสบการณ์ที่มีความหมายลึกซึ้งที่สุด ประสบการณ์ที่ทำให้เราสามารถฝึกฝนการเป็นนายเหนือตัวเอง เป็นผู้ลิขิตชะตาชีวิตของเราเอง และเข้าถึงสภาวะ ความเป็นนิรันดร์ที่เกิดขึ้นกับจิตสำนึกของเราทุกคน ประสบการณ์ที่เราต้องยอมรับความจริงให้มากขึ้น และต้องเข้าใจตัวเองอย่างลึกซึ้ง ประสบการณ์ที่เราจะต้องมองเห็นสารัตถะแก่นแท้ของชีวิตอย่างประจักษ์แจ้ง ความจริงในรูปแบบที่ตัวเรารู้ว่าเรามาที่นี่เพื่ออะไร อะไรกำลังเกิดขึ้นกับชีวิตของเราที่นี่เดี๋ยวนี้ เป็นสิ่งสำคัญมากที่เราจะต้องออกจากความไม่รู้ ออกจากสิ่งที่เราไม่เข้าใจ ไปสู่สิ่งที่เหนือกว่า หรือสิ่งที่เป็นความเข้าใจ เพื่อให้เราได้ค้นพบคำตอบที่แท้จริง ในการเกิดมาเป็นมนุษย์บนโลกใบนี้ เราคู่ควรที่จะมีชีวิตอยู่ในโลกนี้อย่างกล้าหาญ เด็ดเดี่ยว โชคดี มีความสุข มีความสำเร็จ ไม่ใช่มีชีวิตอยู่เพียงแค่ลมหายใจ แต่เรายังสร้างโลกของความเป็นไปได้ บนโลกมนุษย์นี้ ซึ่งเป็นขอบเขตของสภาวะมนุษย์ที่จะเข้าถึงตัวตนที่สูงส่ง จากการฝึกฝนตัวเองในระดับของการจูนจิตจักรวาลหรือกับพระเจ้านั่นเอง ในของพระเจ้าที่ผมกล่าวถึงมาตลอดนี้ คือพลังงานพระเจ้าคือธาตุรู้ พระเจ้าคือธรรมชาติสูงสุดที่เกิดขึ้นในระดับจักรวาล ผ่านการสื่อสารในจิตใต้สำนึกของเราสู่สภาวะใหม่ที่เป็นประสบการณ์ที่เราเท่านั้นจะประจักษ์แจ้งด้วยตัวเราเอง บัดนี้เรากำลังรู้สึกถึงความจริงแท้ที่ผุดขึ้นในใจ ความจริงแท้ที่รู้ว่าเราต้องปฏิวัติชีวิต เพื่อให้เราได้รับสิ่งที่คู่ควร พร้อมหรือยังที่จะค้นพบกับข้อความของพระเจ้าที่ส่งสารมาหาเรา พระเจ้าไม่ได้ต้องการให้เรารู้สึกผิด ไม่ได้ต้องการให้เรารู้สึกทุกข์ทรมาน แต่พระองค์ต้องการให้เรายอมรับคุณค่าของชีวิต ยอมรับผ่านความจริงในตัวเอง ยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นจากทุกประการ คัด ยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นในทุกการกระทำ ไม่ลงคัด ไม่มีการลงโทษ ไม่มีคำพิพากษา พระองค์กล่าวกับพวกเราเสมอว่า ฉันไม่มีวันลงโทษเธอ แม้ว่าเธอจะเลือกลงโทษตัวเองในชาตินี้หรือชาติอื่นๆ จนกว่าเธอจะเข้าใจความจริงว่ามนุษย์ หรือตัวเธอกำลังวิวัฒน์ไปสู่สิ่งที่เหนือกว่า การซ้ำเติมตัวเอง หรือการอยู่กับความเจ็บปวด ครั้งแล้วครั้งเล่า ไม่ได้ทำให้เธอได้ค้นพบชีวิตที่แท้จริง หรือประสบการณ์ที่เหนือกว่า จนกว่าเธอจะให้อภัยตัวเอง จนกว่าเธอจะยอมรับความจริงที่ไม่ต้องตัดสินตัวเอง หรือถูกคนอื่นตัดสิน เมื่อนั้นเธอจะเข้าถึงชีวิตที่แท้จริงของเธอ บ่อยครั้งที่เธอรู้สึกเจ็บปวดกับสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่มีความสุขกับสิ่งที่มาตอกย้ำอยู่ในชีวิตของเธอ แต่เธอต้องมองข้ามข้อจำกัดเหล่านั้นไป เพื่อที่เธอจะพบกับหัวใจและความกล้าหาญที่มีอยู่ในตัวเธอเอง ไม่น่าละอายหรอก ถ้าเธอจะให้อภัยตัวเอง ขณะที่เธอยังให้อภัยคนอื่นได้ ไม่น่าอายหรอก ที่เธอยอมรับความจริง ขณะที่เธอพยายามมองข้ามหรือลืมเลือนมัน เพราะจะทำให้ตัวเธอได้เป็นอิสระจากสิ่งที่รุมเร้า หรือสิ่งที่ทำให้เธอสับสนในตัวเอง นี่คือช่วงเวลาที่เธอจะต้องค้นพบพระเจ้าในตัวของเธอ โดยพระเจ้าไม่ใช่รูปลักษณ์หรือสิ่งบูชาทางศาสนา แต่พระเจ้าคือธรรมชาติที่ทรงพลังไว้ ซึ่งความรับรู้ในปัญญาญาณทัศนะ พระเจ้าส่งข้อความใดมาให้เรา ถ้าไม่ใช่ข้อความแห่งความรัก ดังเช่นที่พระองค์เคยตรัสอยู่เสมอว่า เธอจะต้องรักและศรัทธากับชีวิตของเธอ เธอจะต้องไว้วางใจชีวิตของเธอ เธอต้องไม่ซ้ำเติมตัวเอง ให้เธอรู้สึกทุกข์ทรมาน เธอมีชีวิตอยู่เพื่อลมหายใจนี้ เธอมีชีวิตอยู่เพื่อสิ่งที่ยอดเยี่ยม เธอจะใช้ชีวิตอย่างยอดเยี่ยม และมีความหมายนี้ทุกลมหายใจ โดยที่ไม่แยแสกับสิ่งรุมเร้าที่ทำให้เธอต้องเศร้าหมอง ดังนั้น เธอต้องปลดปล่อยตัวเองจากความรู้สึกผิดบาป ความรู้สึกสับสน เพื่อให้เธอเข้าถึงปัญญาอันเป็นนิรันดร์ จิตวิญญาณของเธอต้องเติบโตเต็มไปด้วยความหมายของชีวิตมากขึ้น ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยการสร้างสรรค์ กระบวนการเรียนรู้ชีวิตคือความจริงอันยิ่งใหญ่ที่เธอต้องเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของเธอออกมา และเข้าถึงความจริงสูงสุด คือความรักและความดีที่เป็นหนึ่งเดียวกับชีวิตของเธอ ทุกลมหายใจ โดยการเข้าถึงสภาวะสูงสุดนี้ ฉันเชื่อว่าเธอกำลังเข้าถึงพระเจ้าในตัวเอง เธอกำลังเข้าถึงจิตวิญญาณของผู้ดื่มด่ำอย่างชัดเจนที่สุด บางครั้งอาจไม่ได้เป็นไปตามที่เธอต้องการ แต่มันจะขับเคลื่อนชีวิตไปสู่สิ่งที่ดีกว่า มันกำลังเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งใหม่ที่มีความหมายและมีคุณค่า เธอสามารถเข้าถึงจิตวิญญาณอันยิ่งใหญ่นี้ได้ ถ้าเธอยอมรับและศรัทธากับชีวิตของเธออย่างแท้จริง ฉันอยากบอกกับเธอว่า ฉันสื่อสารถึงพวกเธอ ผ่านดวงดาวบนท้องฟ้า ผ่านฝุ่นละอองธุลี ผ่านสิงสาราสัตว์ ผ่านธรรมชาติที่มันรู้ว่าเราคู่ควรที่จะใช้ชีวิตอย่างคนที่โชคดีที่สุด ลองสัมผัสหัวใจของเราอีกครั้งหนึ่ง หัวใจที่กำลังรับข้อความจากพระเจ้า และกระแสจากจักรวาลว่า พระเจ้ากำลังบอกอะไร พระเจ้าบอกให้เรารักตัวเอง พระเจ้าบอกให้เรากล้าหาญที่จะยอมรับความผิดพลาด พระเจ้ากำลังส่งข้อความมาว่า ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องเอาชีวิตเป็นเดิมพันเพื่อสร้างสิ่งที่วิเศษที่สุด ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องใช้ชีวิตให้คุ้มค่าที่สุดบนโลกใบนี้ ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องให้หัวใจของเรานำทาง ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องเห็นภาพความสำเร็จปรากฏขึ้นในใจของเราอย่างชัดเจน ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องใช้ชีวิตอย่างสนุกสนาน เป็นอิสระ ร่าเริง เต็มไปด้วยความเกื้อกูล ไพบูลย์ไพศาล ชีวิตที่เราเป็นเจ้าของชีวิต ไม่มีคำว่าสายเกินไปที่จะกลับมาเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นทำสิ่งต่างๆให้กับชีวิต เราทุกคนล้วนแต่เป็นส่วนหนึ่งของตำนาน เป็นผู้แสดงบทละคร มีบทบาทการแสดงที่ยอดเยี่ยมที่เราจะต้องแสดงให้โลกประจักษ์ ให้ผู้คนที่เรารักได้รับรู้ว่าเราคือใคร ฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดที่พระเจ้ากำลังสื่อสารกับเราทุกคนก็คือ จงรู้เถิดว่าเราคือใคร จงจดจำตัวเองให้ได้เถิดว่า ใครคือเรา จงรู้เถิดว่าชีวิตของเราสุดยอดและยิ่งใหญ่ ไม่ใช่ชีวิตที่ดาษดื่น ธรรมดา แต่เป็นชีวิตที่เต็มไปด้วยความมหัศจรรย์และล้ำเลิศอย่างแท้จริง ค้นหาพระเจ้าในตัวเราให้ได้ แล้วเราจะพบกับชีวิตสุดยอดที่สุดที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์บนโลกใบนี้